สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ มาพบกับผม แบเกิล จะพาผจญภัยตามทุ่งนานะครับผม เอาชีวิตรอด จาก ลำห้วยหนองคลองบึงนะครับ เดินป่าลำบากนะครับ ตามมาครับ ตามมาชม ป่าเขาลำเนาไพร ไม่ต่างอะไรจาก ลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับที่นี่ มีทุกอย่าง สิ่งที่น่ากลัวและไม่น่ากลัว มาในลูกไม้ครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ข้าวสาลีของเรานะครับ ใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว อู้หนาเติบอยู่ครับผม หนาไหมครับ คุณว่าหนาไหมครับ มันหนาเติบอยู่นะครับแต่ก่อนมองไปมีแต่หญ้าครับ นี่ผมก็จะมาตกปลานะครับผม เผื่อมีปลาจะโดนครับผม เฟี้ยงไปอย่างงี้ครับผม มาลุ้นกันครับผม มีชะโดเปล่า มาจังหวะนี้ ไม่งับนะครับผมไม่งับเหยื่อนะครับผม ยังไม่ฮุบยังไม่ฮุบ อีกสักไม้ เอ้าเข้าป่า เหยื่อผมจะหายไหมเนี่ย ปั๊บ ลากมาแล้วครับผม มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม อุ้ยตื่นเต้นจังหวะนี้ ยังเงียบอยู่นะครับผม กลับแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรามากันแต่เช้านะครับผม เดินทางกลับนะครับผมไม่ได้ปลาสักตัวครับผม วันนี้ไม่หมานเลยครับผม นะครับกลับทางเดิมครับผมยากลำบากครับผม ชีวิต ชาว ชนบทนะครับผมทั้งไร่ทั้งนาครับผม แบเกิลครับผม กล้องมาครับตากล้องตามไม่ทันแล้วครับตากล้องยังมัวมัวอยู่นะครับผมตอนนี้ กลัวมือขี้ตมครับผม มาไม่ทันครับผมครับผม ทีมงานของเรามีกันอยู่ สองคนนะครับผมตากล้องกับผมนะครับ สองคนเท่านั้น นี่ครับผมดูข้าวครับผมหนาเติบ ครับ เอาไม่ใส่ปุ๋ย นี่ครับ ท้องฟ้าทุ่งนากว้างใหญ่ ชีวิตสบายสบายชีวิตครับผม นี่เลยครับผมดู มองดูทุ่งข้าวทุ่งนา ข้าว ของเราใกล้จะได้เก็บเกี่ยวเต็มที่แล้วนะครับผม วันนี้ผมพา มาดูชีวิตตามชนบทนะครับผมว่าเขาอยู่กันยังไง ทำมาหากินยังไงนะครับผม ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่นะครับผมของจริง แต่วันนี้ ผมตีปลาโดนะครับผมปลาช่อนไม่ได้นะครับ ไม่หมานนะครับวันนี้แต่มันมีนะครับผม แต่ว่ามันไม่หมานครับวันนี้ เราดักปลาตรงนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ครับ วันนี้ไม่ได้ครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะให้ชม นี่ครับหนองนี้ครับผม หนองนาโมเดลนะครับผม มีปลาครับแต่ว่ามันยังไม่ลงนะครับ ดูถ่ายไปรอบๆก่อนนะครับดูบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ก็ขอจบ รายการ เอาตัวรอดของชาวชนบทเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ